เฉลยเลยดีกว่า ในที่ประชุมครม.สัปดาห์ที่แล้ว คนที่ลุกขึ้นมาเสนอกลางวงประชุมครม.ทำบุหรี่ไฟฟ้าให้เป็นสินค้าถูกกฎหมายจะดีไหม รัฐจะได้รับรายได้ในรูปของภาษีจากบุหรี่ไฟฟ้า
ภาษี ถูกกฎหมายด้วย
แทนที่จะให้ขบวนการบุหรี่ไฟฟ้า
อยู่ใต้ดิน
จ่ายภาษีเถื่อนให้กับใครต่อใครเยอะแยะกันไปหมดประมาณนั้น ปรากฏว่าท่านนายกเบรกนะเอ้ยมีคนค้านเยอะนะ
ทางสาธารณสุขกับหมอยังยืนยันว่ามันมีอันตรายอยู่นะ
ก็เงียบกันไป
อืม ก็เงียบสิ
เราก็นึกว่าจะจบ
เออ
ปรากฏว่าเมื่อวานคุณชัยวุฒิ
ธนาคมานุสรณ์
ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES คนที่เสนอกลางครม.สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
กลับมาเสนอต่อ กลับมาเสนออีกกลับมาผลักอีก
อืม อืม
ควรมีการตั้งคณะขึ้นมาศึกษาเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเป็นเรื่องเป็นราวสักทีก็ดีนะ
ใช่ศึกษารายละเอียดว่าติดขัดอะไรอย่างไร ความน่าจะเป็นแค่ไหนอย่างไร อืม
ก็พูดกันง่ายๆนะรัฐมนตรีชัยวุฒิเนี่ย ยัง ยังมีจุดยืนที่อยากจะทำบุหรี่ไฟฟ้าให้เป็นสินค้าที่ถูกกฎหมาย
อืม
ดังนั้นเราจึงต้องไปกันที่คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รมว.
กระทรวง DES นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ก็ไปถามท่านรัฐมนตรีเลยแล้วกันนะคะ ว่าอะไรอย่างไรนะคะรวมไปถึงขั้นตอนกระบวนการจากนี้จะขับเคลื่อนไปถึงตรงไหน จะตั้งเป็นคณะทำงานขึ้นมาดูศึกษาหรือเปล่านะคะ
ครับ
เพราะเจอนายกเบรกแบบนี้ต้องหยุดไปหรือเปล่าหรือว่ายังเดินหน้าต่อได้
นั่นแหละสิครับสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
อืม อ่าเดี๋ยวสักครู่นะคะ ไปฟังเปิดใจท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิกันเลยนะคะ ก็ต้องถามกันตรงๆแบบนี้นะคะ เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ นะคะ ไปกันที่ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES นะคะ สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ ครับครับ
ค่ะ
สัญญาณทางฝั่งของคุณชัยวุฒินี่ได้ยินชัดเจนไหมฮะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
อ๋อได้ยินนะได้ยินนะได้ยินนะ
อ่ะโอเคแล้วดีแล้วดีแล้วโอเค ประมาณนี้เลยค่ะอืม
คุณชัยวุฒิขอถามตรงๆคำถามหนึ่งด้วยความเคารพ แล้วก็เกรงใจมากๆเลยแต่เขาฝากมาถามไม่ถามไม่ได้เขาฝากมาถามว่าคุณชัยวุฒิเป็นรัฐมนตรี DES มายุ่งอะไรกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าของกระทรวงการคลังฮะเนี่ยเขางงกันน่ะ
อ่า
คือเอาเรื่องเรื่องแรกก่อนนะประเด็นที่หนึ่งผมเนี่ยต้องต้องแก้ปัญหาการขายสินค้าผิดกฎหมายออนไลน์
ครับ
อ๋อขายสินค้าผิดกฎหมายอะไร
และมันหนึ่งในนั้นก็คือบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
และระหว่างที่ผมกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่เนี่ยผมก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาเลิกสูบบุหรี่ไม่ได้
ครับ
แต่เขาหันมา
อืม
อืม
สูบบุหรี่ไฟฟ้าเพราะเขาเชื่อว่ามันปลอดภัยกว่าอันตรายน้อยกว่า
ค่ะ
ซึ่งการทำอย่างนี้เนี่ยมันก็จะกระทบกับคนหลายแสนคนเลยที่เขา
ครับ
เขายังต้องใช้พวกนี้อยู่นะลักลอบมาขายกันออนไลน์นะ
ครับ
อืม
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งที่ผมผมศึกษาอยู่มันเหมือนสมัยก่อนนะ
ครับ
เอ ที เค เอ ที เค อย่างเงี้ยที่ใช้ตรวจอ่ะ
ครับ
ก็บอกว่าห้ามขายออนไลน์ฮะตอนแรกห้ามใช้เลยด้วยนะครับสุดท้ายก็ต้องยอมเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาอยากใช้อ่ะ
ครับ ครับ
อืมก็ซื้อออนไลน์กันเยอะอืม
แล้วมันก็
อืม
ประมาณนั้นนะฮะมันฝืนธรรมชาติ
ฝืนธรรมชาติ
อ๋อมันฝืนธรรมชาติความเป็นจริง
ที่สอง
อืม
ครับอืม
ฝืนธรรมชาติฝืนฝืนกระแสโลกอ่ะนะวันนี้ประเทศหกสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกเขาก็ยอมรับแล้วรวม
ครับ
ค่ะ
อเมริกายุโรปจีนญี่ปุ่น
หกสิบเจ็ด
ก็จะมาเลเซียเพื่อนบ้านเราซึ่งก็เป็นต้นตอของการลักลอบเนี่ยเขาก็ให้ถูกกฎหมาย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ประเด็นประเด็นที่สองก็คือมันเรื่องเกี่ยวกับโรงงานยาสูบมันเข้ามาในมติคอรอมอเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า
ครับ
ชดเชยให้ผู้ปลูกยาสูบชดเชยรายได้เพราะตอนนี้ผู้ปลูกยาสูบก็มีปัญหา ขายยาสูบก็ได้ราคาโรงงานยาสูบก็ขาดทุนอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะว่าอาจจะเพราะทุนก็เพราะบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะ
ครับ
คิดว่าแล้ว
ครับ
แต่สาเหตุหลักก็อาจจะมีบุหรี่นำเข้ามาตีตลาดด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
แต่นั้นก็ดีผมคิดว่าถ้าเราถ้าเราปรับปรับตัวตามเทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็ยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในในในตามวัฒนธรรมเทคโนโลยีเนี่ย เช่นเราจะผลิตบุหรี่ไฟฟ้า จากยาสูบเองได้เนี่ย ก็จะช่วยแก้ปัญหาให้ผู้ปลูกยาสูบอ่าแล้วจะส่งออกได้ด้วยแก้ปัญหาโรงงานยาสูบอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็พูดในเชิง concept อะฮะเราต้องแก้ปัญหาประเทศอะถ้าเราไม่เราคิดแต่
โอเคครับ ครับ
อยู่กันแบบเนี้ยไม่ไม่ปรับตัวตามโลกหรือตามเทคโนโลยีอะมันก็
ครับ
อืม
ไปไม่ได้นะ
ค่ะ
ครับครับคือคือคือ concept อย่างนี้ก็เป็น concept ที่ท้าพิสูจน์จริงๆนะฮะมันเหมือนกับเวลาเราพูดกันเรื่องซ่องพูดกันถึงเรื่องบ่อน พูดกันไม่จบหรอกในความเป็นจริงมันก็มีของมันอย่างนั้นแหละแต่เราก็ไม่ยอมรับมันสักทีขณะที่กระแสโลกเขาก็ไปไกลพอสมควรนะพูดกันตรงๆนะเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าก็เช่นกันนะคุณคุณชัยวุฒิฮะ
ผมว่าเทียบกันไม่ได้นะบุหรี่บุหรี่เนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับว่ามีอยู่ใช่ไหมครับรัฐบาลก็มีบุหรี่อยู่แล้วนะครับเพียงแต่เนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปมันมีบุหรี่แบบใหม่ซึ่งมันปลอดภัยกว่า
ครับ ห้า
นะ
ห้า
อันตรายน้อยกว่าซึ่งก็ยอมรับกันทั่วโลกแต่เพียงแต่ว่ามีหมอบางกลุ่มซึ่งยังต่อต้านอยู่ด้วยเหตุผลของเขาอะนะ
ห้า ห้า ครับ
แต่ว่าผมเชื่อว่าหมอส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับหมอกลุ่มนี้
โอเค
ไม่อยากออกมาไม่อยากออกมาทะเลาะกันนะ
ครับ ครับ
ครับ
อืม
ครับ
คนไทยเราพอพอทะเลาะกันก็ถอยดีกว่าไม่อยากทะเลาะกันแต่มันก็เลยปัญหามันก็เลยก็เลยอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ครับครับสรุปก็คือประเด็นที่สองของคุณชัยวุฒิก็คือว่าก็เอาบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาอยู่บนดินซะทำให้มันถูกต้องซะจะได้มีรายได้เข้ารัฐแล้วก็ย้อนกลับไปดูแลชาวไร่ยาสูบที่กำลังมีปัญหาอยู่ ตรงนี้ก็คือหลักคิดเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ผมหลักหลักคิดใหญ่ผมคือผมผมในฐานะผมเป็นตัวแทนประชาชนนะนะผมคิดว่าเราก็ต้องต้องปรับปรุงกฎหมายหรือกฎระเบียบหรืออะไรต่างๆเพื่อให้ให้สอดรับกับยุคสมัยอ่ะหรือกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปนะ
ฮะ อืม อืม
คือคือ คือเราต้องเปิดกว้างอ่ะแล้วเราก็ต้องดูอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็ทำนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องว่า เอ่ออะไรอ่ะต้องไปไปทะเลาะกับใครอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากไปทะเลาะกับหมอกลุ่มต่างๆหรอกผมรู้ว่าเปลืองตัวมากไม่ใช่เขาอยากทำหรอกแต่ผมผมรู้ผมผมรับไม่ได้อ่ะถ้าเราต้องอยู่กับอะไรที่มันมันไม่คุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะเห็นว่าท่านรัฐมนตรีเองกำลังศึกษาข้อมูลข้อกฎหมายว่าติดขัดอะไรอย่างไร แสดงว่ากำลังจะขับเคลื่อนหรือผลักดันเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมคะ เข้าใจถูกต้องใช่ไหมจะมีการขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อใช่ไหมคะ
ครับก็ก็ก็กำลังคุยกับกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็หาข้อมูลดูว่าว่ามันมันทำได้จริงไหมแล้วก็อันดับแรกก็ต้องมาศึกษาก่อนว่าผลการวิจัยของบุหรี่ไฟฟ้าในต่างประเทศเนี่ยที่เขาที่เขาอนุญาตให้สูบเนี่ยมัน
ครับ ครับ
มีข้อมูลยังไงบ้างครับ
ครับ ครับครับ
แต่อย่างองค์กรอนามัยโลกก็ไม่ได้ห้าม
ครับ
ใช่ไหมฮะอเมริกา เอฟ ดี เอ ของอเมริกา อย.อเมริกาเขาก็โอเคแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องดูของเขาว่าทำไมญี่ปุ่นเขาก็ใช้กัน
ครับ ครับ
ครับผมทราบว่าบางประเทศเนี่ยเขารณรงค์ให้คนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าแทนบุหรี่จริงคือถ้าเลิกบุหรี่ไม่ได้ก็มาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่าปลอดภัยกว่าอย่างเงี้ยเอาข้อมูลพวกนี้มาดูแล้วก็
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ไปคุยกับหมอคุยกับนักวิชาการให้ให้ผลิตก่อนนะครับโดยข้อกฎหมายผมเช็คแล้วจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ติดขัดอะไรเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้เราก็มีบุหรี่
ครับ ครับ
ให้ประชาชนสูบอยู่แล้วอะมันไม่ได้มันไม่เหมือนกัญชาเหมือนกระท่อมที่ต้องมาแก้กฎหมายอะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
ครับ ครับ
อืม
ครับครับแล้วคุณชัยวุฒิครับเมื่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันอังคารในที่ประชุมครม.คุณชัยวุฒิก็เคยเสนอชุดความคิดไอ้เรื่องนี้นี่แหละไอ้เรื่องบุหรี่ไฟฟ้านี่แหละ ท่านนายกก็เบรกไปแล้วนะท่านนายกก็บอกว่าหมอทั้งหลายก็คัดค้านกันอยู่
ยังเห็นว่ามันอันตราย อืม
เออเออไม่เอาดีกว่าไหม
ก็เป็นข้อเท็จจริงครับท่านก็พูดในข้อเท็จจริงว่า
ไม่เอาดีกว่าไหม
คือคือเรื่องนี้มันก็ท่านก็พูดในเชิงข้อเท็จจริงอะครับวันนี้ที่มันเดินหน้าไม่ได้ก็เพราะว่าทางมีหมอหมออยู่กลุ่มนึงหมอที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เขายังไม่เห็นด้วย
ห้า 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 โอเคครับครับ
ค่ะ
ต้อง
ทีนี้
ต้องแก้ตรงนี้ก่อนต้องไปแก้ตรงนี้คือ
โอเคต้องกันแต่ว่าแต่ว่า
ให้ให้หมอหรือ อย.เมืองไทยยอมรับก่อนพูดง่ายๆ
โอเคโอเคแต่ในทางการเมืองถ้าท่านนายกถึงขนาดออกปากเบรกอย่างนั้นแล้วคุณชัยวุฒิจะเดินต่อมันจะไม่มันจะไม่เป็นปัญหาเหรือเนี่ย
อ๋อผมไม่ได้เดินต่อหรือไม่เดินต่อครับผมก็แค่ผมก็แค่ทำหน้าที่นะว่าเออผมสนใจเรื่องนี้ว่ามันเป็นปัญหาของสังคมไทยใช่ไหมฮะ
อืมอืม
อืม
แล้วก็คือถ้าถ้าคือถ้าไม่เดินต่อผมก็ต้องทำอีกอีกทางหนึ่งก็คือผมก็ต้อง
อืม
ดำเนินคดีปิดกั้นการขายบุหรี่ออนไลน์ทั้งหมด
อืม
ซึ่งคุณดนัยเชื่อได้เลยว่าจะมีคน มาเดินขบวนมากมายเลยเพราะตัวเด่น
อืม
ไฟฟ้าเยอะมาก
อืม
อืม
อืมอืม
และเขาและเขาเขาก็คิดว่าทำไมต้องไปจำกัดสิทธิเขาในการเขาจะเสพสิ่งที่มันปลอดภัยกว่า
อืม
อื
<laughs> โอเคโอเค
ม อันนี้ก็เถียงกันยากนะ
แต่คราวนี้คนที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะเต็มๆหลักๆเลยก็คือคลังกับสาธารณสุขในการที่จะ ตั้งต้นศึกษากันอีกครั้งหนึ่งของทาง DES นั้นจะทำโดยลำพัง DES หรือว่าจะดึงสองกระทรวงนั้นมาร่วมด้วยหรืออะไรอย่างไรครับ
อ๋อโดยหลักก็ต้องเป็นกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วครับผมก็แต่ผมยังไม่ได้เริ่มเริ่มเรื่องกระบวนการผมแค่ จุดประเด็นความคิดในสังคมให้ให้ให้ลองช่วยกันคิดก่อนว่าจะไปทางไหนกันดีคือคือแต่ฐานะเราเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยเราคิดคนเดียวไม่ได้เราก็ต้องถาม
อืม
ครับ
ประชาชน วันนี้ผมก็ตั้งประเด็นก่อนว่าสังคมคิดยังไงกับเรื่องนี้
อืมอืมโอเค
ครับ ให้ข้อมูลประชาชน
โอเค
นั่นเองแล้วก็ถ้าสังคมสังคมเห็นว่าไปทางนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะเป็นสิ่งที่ที่ทำให้
โอเค
สุขภาพประชาชนดีขึ้น
ครับครับ
หรือว่าลดปัญหาอื่นๆได้เนี่ยสังคมยอมรับเราก็เดินหน้ากันถ้าสังคมไม่ยอมรับก็ไม่ต้องทำเพราะเราต้องฟังเสียง
ครับ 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 โอเคโอเค
อ๋อ
สังคมจะยอมรับไม่ยอมรับอะไรอย่างไรคุณชัยวุฒิจะจะกรองกระแสจะประเมินอารมณ์ของสังคมอย่างไรแล้วก็ประเมินจากอะไรครับ
ก็ต้องก็ต้องก็ต้องถามพวกเราเนี่ยแหละครับทั้งสื่อมวลชนทั้งทุกภาคส่วนนะผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้เริ่มกระบวนการอะไรต่างๆเพียงแต่ว่าผมผมตั้งตั้งประเด็นขึ้นมาแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็จะออกคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็หาข้อมูลแล้วก็ อาจจะไปคุยกับหมอที่เขาที่เขามีความอย่างไรนะฮะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ค่อยๆเดินไปครับไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ต้อง
โอเค
ต้องอะไรนะมาทะเลาะกันนะฮะ
ครับครับ
ผมว่า ไม่ผลครับ
ครับครับไม่เสี่ยงภัยทางการเมืองเกินไปเหรอครับที่ออกมาเล่นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอย่างนี้ครับ
ค่ะ เออ จะเปลืองตัวไหมคะเออจะเปลืองตัวไหม
จะเปลืองตัวทางการเมืองไปไหมครับเนี่ย
ก็ ต้องคิดอย่างนี้
คิดเหมือนกัน
แต่แต่แต่ถ้าเราถ้าเราแต่ถ้าเราถ้าเราถ้าเราเป็นนักการเมืองแต่เรากลัวไม่ทำสิ่งที่ถูกต้องเลยเนี่ยผมว่าบ้านเมืองก็ไปไม่ได้
คิดเหมือนกัน อืม อืม อืมอืม
อ่ะ
เราก็ต้องเราก็ต้องคิดว่าอะไรที่มันดีกับประเทศชาติหรือว่าอะไรที่แก้ปัญหาสังคมได้ก็ต้องทำ
อืมอืม อืมอืม โอเค โอเค
ค่ะ
โอเค
งั้นรอดูต่อกันไป
หลบกันอยู่อย่างนี้มันก็ไปไหนไม่ได้อะประเทศ
อ่ะ เข้าใจค่ะ
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวรอดู
ครับขอบพระคุณมากครับคุณชัยวุฒิครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะท่านรัฐมนตรีค่ะ
ครับ
ค่ะ ลุยไปสักยกหนึ่งแล้วกันท่านรัฐมนตรีแล้วเดี๋ยวมาดูผลกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าถึงจุดนั้นแล้วมันมีข้อมูลจากทุกๆฝ่ายที่บอกรัฐมนตรีจะไปประมวลมาจากหลายๆฝ่าย ก็มาดูกันอีกที
ประเด็นทำนองนี้นะ
แต่มันเรื่องท้าทายสังคมมากนะ
ประเด็นทำนองนี้นะมันท้าพิสูจน์จริงๆ
จริง นะคะ
บุหรี่ไฟฟ้า หวยใต้ดิน
เออ
ซ่อง
บอล
บ่อน
เออ
ในสิ่งเหล่านี้
อืม
มันท้าพิสูจน์จริง
คือโลกมันไปไกลแล้วยอมรับโลกมันไปไกล
ๆเราจะใช้ชุดความคิดไหนเราจะใช้หลักศีลธรรมหลักไหนหลักศีลธรรมเมื่อ
เออ
ร้อยปีที่แล้วหรือหรือหลักศีลธรรม ไม่รู้สิพูดยากนะ
ซึ่งแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะอ่าประเทศไทยก็มีโจทย์อีกแบบหนึ่งที่ท้าทายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่โจทย์ที่ท้าทายสังคมพอสมควร
ใช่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  ใช่ใช่ ใช่ มันเหมือนคาสิโนเนี่ยแหละมันเหมือนคาสิโน
ใช่ จะเอาถูกกฎหมายหรือไม่ถูก ไม่ถูกก็ลักลอบไปประเทศอื่นได้ตังค์ แต่ถ้าถูกบ้านเราได้ตังค์แต่มอมามเยาวชนจะเอายังไง เออ
เนี่ยผู้ชี้นำป่ะเนี่ย
ไม่ได้ชี้นำไม่ได้เห็นด้วยหรืออะไรใดๆนะแต่มันเถียงกันมาเยอะแล้วอย่าเข้าใจผิดไม่ได้เห็นด้วย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่สะกิดเตือนรัฐมนตรีชัยวุฒิบอกออกมาเปิดประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าทั้งๆที่ตัวเองอยู่ DES เนี่ยมันจะเปลืองตัวทางการเมืองเกินไปไหม หันกลับมาข้างๆตัวหมาแก่แน่ๆเธอพูดคล้ายกับ
ไม่ใช่ไม่ได้สนับสนุนให้มีนะ เราก็ไม่เห็นด้วย
พูดคล้ายกับ ไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องออกตัวแรง
เพราะไม่ได้อยู่ในวงการนี้อยู่แล้ว ไม่ได้เดือดร้อน เออ